HELL13 สุดสยอง
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวิญญาณพระราชินีเศียรขาด พระนางแอนโบลีน พระนางแอนโบลีนเป็นบุตรีของเซอร์โทมัสโบลีนกับเลดี้อลิซาเบธโบลีน และเธอได้เป็นพระมเหสีพระองค์ที่สองในสมเด็จพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แห่งอังกฤษ และเป็นพระราชมารดาของเจ้าหญิงอลิซาเบธ ความรักของพระนางนั้นเริ่มต้นที่พระนางถูกพระบิดาสั่งให้แต่งงานกับญาติของพระนางคือเจมส์บัตเลอร์ แต่เจมส์ก็เสียชีวิตเสียก่อน แอนโบลีนจึงถูกเรียกเข้าราชสำนักเพื่อใช้สมเด็จพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอากอน หลังจากนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แห่งอังกฤษก็ทรงเบื่อพระนางแคทเธอรีนแห่งอากอน เนื่องจากในเวลานี้พระนางแคทเธอรีนมีประสบปัญหาการจากการมีบุตรยาก และพระนางแคทเธอรีนนั้นมีพระชนมายุที่สูงวัยกว่าพระเจ้าเฮนรี่อย่างมาก จึงทำให้ไม่สามารถมีลูกเพื่อสืบทอดตระกูลได้ ในเวลาต่อมาปีคศ 1525 พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แห่งอังกฤษเกิดตกหลุมรักแอนโบลีนและต้องการนางเป็นอย่างมาก ทำให้พระเจ้าเฮนรี่หาสาเหตุที่จะหย่าขาดกับพระนางแคทเธอรีน โดยอ้างว่าพระนางแคทเธอรีนเคยอภิเษกสมรสกับเจ้าชายอาเธอร์นั้น เป็นการผิดบัญญัติแห่งพระเจ้าพระองค์ต้องการหย่าขาดกับพระนางแคทเธอรีน และทรงก็ถูกคัดค้านจากเสนาบดีอย่างหนักถึงการตัดสินใจในความไม่ถูกต้อง แต่ใช่ว่าพระเจ้าเฮนรี่จะฟังคำคัดค้านของเสนาบดี ทำให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทรงขับไล่พระนางแคทเธอรีนออกไปจากพระราชวังได้ในทันที และในที่สุดพระนางแอนโบลีนก็ได้ขึ้นแท่งเป็นพระราชินีของประเทศอังกฤษจนในเวลาต่อมา แต่แล้วพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ผู้ที่มีความรักเหลือเฟือและขึ้นชื่อว่าเจ้าชู้ รักใครต่อใครได้ง่ายดายเหลือเกิน ก็ตัดขาดกับพระนางแอนโบลีนอีกครั้ง หลังจากที่ครองรักกันมาได้อย่างหวานชื่นมากกว่า 1,000 วัน หรือราวๆ 3 ปีกว่า โดยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ได้พบรักครั้งใหม่กับเจนซีมอร์ และเหตุผลในการขับไล่พระนางแอนโบลีนในครั้งนี้ เธอถูกพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 กล่าวหาว่าเธอนั้นคบชู้สู่ชาย และนั่นเป็นสาเหตุที่ไม่เพียงพอที่ทำให้รักต้องสะดุดลงเท่านั้น และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้พระนางแอนโบลีนถูกคำสั่งให้นำตัวไปประหารชีวิตอีกด้วย ระหว่างที่รอการประหารอยู่นั้น อดีตราชินีแอนโบลีนก็ถูกนำตัวไปคุมขังไว้ที่ Tower of London หรือที่ถูกขนานนามว่าหอคอยเลือด ในเวลาเดียวกัน พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ก็จ้างเพชฌฆาตมือหนึ่งจากฝรั่งเศส รวมถึงใบมีดกิโยตินที่แหลมคมที่สุดจากฝรั่งเศสด้วย ตามคำขอของพระนางแอนโบลีน ซึ่งโดยปกติประหารชีวิตในประเทศอังกฤษจะใช้ขวานทื่อๆในการตัดคอ ในที่สุด พระนางแอนโบลีนก็ถูกมีดกิโยตินบั่นพระเศียรจนหลุดจากบ่า แต่นั่นไม่ใช่ฉากสุดท้ายของราชินีผู้อาภัพพระองค์นี้ เพราะดูเหมือนว่า วิญญาณที่ไม่เคยพบความสงบสุขของพระนางนั้นกำลังเริ่มต้นฉากแห่งการหลอกหลอนผู้คนใน Tower of London รวมไปถึงยังได้หวนกลับไปยังถิ่นเก่าของพระนางในสภาพของวิญญาณด้วย ในภายหลังแอนโบลีนนับเป็นวิญญาณหรือผีราชินีที่มีความเฮี้ยนเป็นอย่างมาก พระนางไม่เคยปล่อยให้ใครต่อใครในหอคอยเลือดแห่งนี้หายใจทั่วท้องเลย ไม่ว่าจะยามค่ำคืนหรือแม้แต่ช่วงเวลากลางวันก็ตามแต่ บ่อยครั้งที่พระนางจะปรากฏให้ผู้คนได้เห็นพระนางในสภาพที่แบบหัวขาดชนิดตาต่อตา ใครที่ใจไม่แข็งพอก็มักจะเป็นลมล้มไปในทันที แม้แต่ทหารยามรักษาการที่หอคอยแห่งนั้นก็เคยได้พบเห็นร่างไร้หัวของพระนางจนเกิดอาการตะลึงถึงขั้นทำอะไรไม่ถูกก็มีช่วงเวลาตีสองของทุกคืนนั้น
ช่วงเวลา
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดของทหารยามรักษาการ เพราะเวลานั้นคือเวลาที่ตรงกับเวลาของการประหารชีวิตบุคคลต่างๆในราชวงศ์ รวมทั้งกรณีของพระนางแอนโบลีนด้วย ดังนั้นเวลาดังกล่าวจึงเป็นช่วงเวลาที่ทหารยามจำนวนไม่น้อยได้พบเห็นร่างของพระนางอย่างชัดเจน ซึ่งว่ากันว่ายังมีจุดอีกจุดหนึ่งในบริเวณพระราชวัง เป็นจุดที่คนเห็นวิญญาณของพระนางแอนโบลีนปรากฏอยู่บ่อยครั้ง ใกล้ๆกับจุดที่เป็นจุดที่ร่างไร้เศียรของแอนโบลีนถูกเอาไปฝังไว้ นอกจากนั้นทหารยามจำนวนไม่น้อยมักจะมองเห็นขบวนของเหล่าผีอัศวินจำนวนมาก และเลดี้สหรือสตรีชั้นสูงจำนวนหนึ่งที่แต่งกายในชุดโบราณสมัยทิวดอร์พากันเดินและหาที่นั่งตามม้ายาวนั่งแบบที่เห็นกันจนชินตาตามโบสถ์ และที่น่ากลัวมากก็คือ ผู้นำขบวนก็คือสตรีที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายพระนางแอนโบลีนมากๆ ซึ่งหลังจากนำพลพรรคผีมานั่งกันตามที่นั่งในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว พระนางแอนโบลีนก็ปลีกตัวไปยังแท่นบูชาทันที เมื่อเดินทางไปถึงแท่นสำคัญนั้น ร่างทุกร่างที่เห็นอยู่ เมื่อสักครู่ก็จะพลันหายไปจากสายตาทันควัน ปล่อยให้วิหารนั้นเงียบสงัดไปดื้อๆ วิญญาณของพระนางแอนโบลีนออกมาปรากฏโดยไม่ได้จำกัดรูปแบบ และมีการเล่าว่าทุกครั้งที่ครบรอบการประหารชีวิตของเธอในทุกๆปี พระนางแอนโบลีนมักจะเดินทางโดยรถม้าผีสิงกลับไปยังบ้านเกิดที่แสนอบอุ่นของเธอ ซึ่งเป็นบ้านที่เธออาศัยเมื่อวัยเยาว์ณถิ่นบริกกินฮอลล์ในนอร์ฟอล์ก แต่ที่น่ารันทดหดหู่ใจก็คือมีบ่อยครั้งที่พระนางแอนโบลีนมักจะไปปรากฏตัว ให้เห็นที่แฮมป์ตันคอร์ตซึ่งเป็นพระราชวังที่สมัยพระนางยังเคยครองรักกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 โดยทรงชุดอาภรณ์สีฟ้าสดใสสวยงาม และมีหน้าตาเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา จนผู้ที่ได้พบเห็นนั้นอดใจหายและสงสารในชะตาชีวิตอันชอกช้ำของพระนางตามไปด้วยไม่ได้ มีการกล่าวว่า การที่พระนางแอนโบลีนปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆ นี้เป็นเพราะว่านางรู้สึกห่วงใยพระธิดาพระองค์เดียวที่เกิดกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ซึ่งในภายหลังได้ทรงเติบใหญ่ขึ้นเป็นพระเจ้าอลิซาเบธที่ 1 ของอังกฤษสืบต่อไป นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆ กับ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ และผมก็จะขอนำคลิปนี้นะครับ ซึ่งเชื่อว่า พระนางแอนโบลีนได้ปรากฏตัวให้เห็นในภาพ โดยมีกล้องวงจรปิดนะครับ บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสักหน่อยนึง หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ